ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะมาเกี่ยวกับไปเดินเดินทางเรียนมหาลัยของเราที่ว่าเราจะเป็นอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ สิบสี่ แล้วนะคะ เรียนวันที่ครับโอพิเศษของเรา ของเราสักสารบอกว่าก็คือว่าเราจะถูกไปแล้วเจ๊งอนงอนนี้แล้วก็ก็คือว่าน่าจะกลัวไปหน่อยใช่ไหมน่ากลัวไปเลยงอน <coughs> ขอโทษทีนะคือว่าอาจจะเป็นที่ด้วยนะคะจะแปลว่าจะใกล้วันปีใหม่แล้วนะคะเลือเลือนหนึ่งเดือนของปีนี้ของเราเนี่ยแต่ว่าของของมาสเตอร์บอกว่ารับใจให้กับเราซูไฟแล้วก็ซึ่งว่าให้กับทุกคนพี่น้องชาวไทยมีอะไรบ้างทำไฟล์ไปดีทีแล้วการทำไฟล์เรากระทงก็เสร็จแล้วคือว่าเป็นยังไงแบบบ้างด้วยซึ่งปรารถนาแต่ว่านอกจากนี้จะเป็นใครหลายคนชื่อว่าเอ๊ะหน้าตาก็เอ็นดูว่าวันนี้เมื่อวานจะลอยกระทงช่วยน่าจะวันศุกร์วันลอยกระทงไปแล้วนะคะ คือของเราด้วยนะคะ จะเป็นลอยกระทงของเรากระทงของหนึ่งแล้วก็มีอะไรสร้างสรรค์ได้คือวัฒนธรรมไทยแล้วคือวันเพ็ญเดือนสิบสองซึ่งว่าสิบสอง ซึ่งว่า <coughs> ของเราด้วยว่าวันเพ็ญของเราน้ำใจให้กับวันเพ็ญของเราเดือนสิบสองของเรา ห้าซึ่งบอกว่าให้มีอะไรบ้างนะคะคือว่าการเดินทางไปยังดุสุขิตเลยเพราะว่าสุดสุดแล้วก็คือเดินไปดูทางเรียนมหาลัยเรียนวันที่เป็นไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ อาจจะจะเป็นอันแรกนะคะ คือปากกาด้ามน้ำเงินสีน้ำเงินก็เป็นด้ามสีฟ้านะคะด้ามละห้าบาทนะคะแล้วอย่างที่สิไว้เขียนได้ด้วยนะคะด้ามสีน้ำเงินแล้วก็สามารถเอาไว้เขียนเรียงไว้เขียนเล่นได้โน้ตสรุปโจทย์ทุกวิชาได้บ้างนะคะ เพราะว่าสร้างสรรค์แล้ว ซึ่งว่าลองดูซิปากกาเป็นยังไงบ้างแล้วคือว่าน่าจะสบายหน่อยนะคะ วันนี้เงียบมากเลยนะคะ วันนี้งานเดือนงานเข้าไปแล้วเมื่อกี้ คือว่าทำไมไม่บอกแต่แต่แรกเลยปากกานี่ก็ใช้ได้บ้าง แล้วว่ายินดีจอนั้นไว้เขียนสามารถที่สุด เอ็ดด้วยซื้อว่าปากกาแบบไหนนะคะด้ามสีม่วงก็เป็นปากกาสีน้ำเงินเหมือนกันน้ำลายยี่สิบเหมือนกันซื้อก็ว่าปากกาสีน้ำเงินใช่ไหมน่าจะใช่แหละสีน้ำเงินทุกๆคนสีน้ำเงินที่ว่าจริงๆได้อย่างไรต่อเนื่องที่แก้ไขได้อย่างไรต่อได้ว่าเหตุการณ์ที่สองสามคนซึ่งว่าไม่ใช่เขียนเล่นไม่ใช่เขียนเรียนได้นะคะมันเป็นประจำด้วยใส่ต้องยักไว้นะคะ ซึ่งปากกาแบบนั้นนะคะจะสภาพทุกสถานการณ์เพราะว่า <coughs> ขอโทษทีนะคือแต่ว่าไม่ใช่เขียนเลยไม่สามารถในสมุดหนังสือได้แล้วปากกาลบคำผิดนะคะ ก็จะเป็นแบบเทปของเราด้วยค่ะว่าเวียของลาบูบูสีม่วงแล้วก็แบบไอศครีมสีชมพูแล้วก็ถ้าซื้อแบบปากกาลบคำผิดแบบเทปนะคะ แบบลาลาบูบูอ่าลิควิดแบบสีม่วง อันละสิบห้าบาทซื้อที่ร้านพี่ยายี่สิบใช่ไหมอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนี่นี่ของเก่าแล้วก็ของปีหกหกนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นรองดูนี่ของเก่าละสุดเลยก็ว่าเครื่องเขียนทั้งหมด สูงใจของเราแต่ว่าอาทิตย์ละครั้งหนึ่งเลยใครจะเล่นใครจะสร้างเพราะว่าใช้ได้ที่สุดใช้เป็นเหล็กอีกด้วย มาดูสมุดตอนนั้นนะคะ เพราะว่าสมุดเล่มนี้นะคะ แบบแบบสีน้ำตาลนะคะ เล่มเล็กนะคะ ซึ่ง ดาวเล่มละสามสิบสามสิบบาทนะคะ ซื้อร้านเครื่องเขียนเลยจดจะจดเล่นจะจดจดแบบเล่นได้ด้วยนะคะ ซื้อไว้ใส่อะไรก็ได้ ซึ่งไว้ใส่ทำปฏิทินแล้วก็ทำงานเวิร์กพอยต์ก็ได้ ซึ่งว่าใช้ไปใช้ลองดูซิก็ได้อย่างไรอีรายได้บ้าง แต่ว่าซึ่งเอาใช้ไปเรียนที่สำคัญเป็นยังไงบ้างนะคะซิก็ยังดีนะใช้เรียนไปดีแล้วก็จะได้ไม่ต้องลำบากอีก ถ้าลำบากก็สวยแย่มากด้วย อีกตัวซึ่งว่านอกจากนี้จะเป็นใครหลายคนก็อันนี้ไม่เกี่ยวกันแล้วก็เราจะเป็นหลักการจัดการมาเล่มหนึ่งเล่มสามอีกแล้วฉันจดสรุปแล้วได้จดสรุปแล้วนี่ยังจดจดแล้วยังไม่เสร็จเลยนะคะ ที่แบบว่าอย่างหนึ่งเลยที่ไม่เกี่ยวข้องแต่ว่ายีดูน่าเอ็นดูเลยในประทับใจน่าเอ็นดูเลย ซึ่งว่าน่าจะเป็นเอ็นดูไหมน่าจะเอ็นดูแหละเพราะว่านี่จะจดเพลงลูกทุ่งก็มาอยู่นะเพราะว่าของค่ายเพลงทุกค่ายเพลงเลยทุกสถานการณ์ซึ่งว่าอันนี้จดยังไม่เสร็จเลยยังเยอะอยู่เลย แต่ว่าเล่มนี้ก็สาว่าสามเล่มไหนบ้างห้าที่สุดน่าจะเก็บไว้ก่อนเนาะเล่าการทำปฏิทินของของปี สองพันยี่สิบห้า กันดีกว่า ซึ่งว่าการทำปฏิทินปฏิทินของ สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเออขอโทษที <coughs> คือว่า ในที่นี่ก็ การทำน่าจะเสร็จอยู่แล้วเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ ใส่โลโก้วอล์กพอยต์ก็ยังดีโลโก้วอล์กพอยต์ก็สวยมากเลยนะคะ มาตรฐานมากเลย ใส่ผ้าเอก็ยังดีเลย นี่ไงนะคะทุกคนแล้ว แต่ว่า ยังไม่พออีกเหรอคือ นี่เสร็จแล้วก็สวยด้วยอย่างทางที่จริง แล้วจากสถานการณ์เป็นไงบ้างนะคะ ทุกคนดูนี่สิสถานการณ์ซึ่งว่าการทำปฏิทินครบจะครบอยู่แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์อีกเอฟเฟกต์อีกใส่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ด้วยยังจะลืมอีกใส่ถ้าไม่ใส่เอฟเฟกต์ยังจะลืมจะลืมไปนะคะ จะลืมอีกไว้ตลอดเลย นี่นุ่นเขียนใส่เป็นศิลปินนักแสดงพิธีกรใส่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ถ้าไม่ใส่ถ้าถ้าไม่เป็นศิลปินนักแสดงพิธีกรอายใครแย่ๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งว่าลองดูทำไมทำไมทำปฏิทินบ่อยๆ ว่าเพราะอะไรน่าจะดีแหละสวยมากขึ้นด้วย มาดูการทำปฏิทินเล่มอันหนึ่งนะคะ ของปี สองพันยี่สิบห้า กันบ้างนะคะ ของปีใหม่แล้ว แต่ว่านี่จะแล้วน่ารักเลยใส่เอฟเฟกต์กันเอง แล้วก็คือแต่ ทำยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ได้เริ่มทำปฏิทินทำยังไม่เสร็จเลย ก็ใส่ศิลปินลูกทุ่งก็เสร็จแล้วใส่เพลงลูกทุ่งก็เสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างพอใจก็ดูว่ากดเอาออกซัก แล้วก็ยังไม่เสร็จเลยเหลือเยอะมากเลยอ่ะ แต่ว่าเหลือเยอะจริงๆนะคะ เพราะว่าเราจะว่าของทั้งหมดการศึกษาเรียนที่แน่นอนด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ สิบสี่ในวันที่ของเรานะคะ ซึ่งวันนี้ก็กระทำกระทงก็ทำฝากปฏิทินของปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งลองดูซิแต่ว่าลองดูที่ซิเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แต่ว่ารู้สึกตื่นเต้นคือว่า <coughs> ขอโทษทีซึ่งว่าลองดูเลย แต่ว่าประทับใจได้อย่างไรบ้างนะคะ ขอให้เสมอมาปากกาใหม่ๆ แล้วก็ปากกาทำผิดใหม่ๆ แต่ว่าเราดูซิแต่ว่ายังเป็นสถานการณ์ซึ่ง คือว่าขอโทษทีคือว่าเราจะลองนี้ใช่ไหมคือว่าสร้างตัวด้วยค่ะให้กำลังใจเสมอเรื่องว่าเดือนนี้นะคะ ก็จะไปงานอะไรบ้างศิลปินอิสระขึ้นด้วย สำหรับที่นี้นะคะ ทางช่องนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะ ให้กดไลค์กด love นะคะ กดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ของเรานะคะ ช่องนี้นะคะ ถ้าใครสะดวกช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะจ๊ะถ้าใครไม่สะดวกช่องนี้ต้องติดตามด้วยนะคะ ซึ่งมีน่ารักมีน่ารักมากเลยค่ะ ตัวตนช่องนี้กดไลค์กด love กดแชร์ติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ ซึ่งว่าตุ้มโบตุ้มแดงประมาณเนี้ย คือว่าน่ารักไหมน่าจะน่ารักอยู่แหละ แล้วก็คือว่าน่ารักแหละ แต่ว่า ทุกๆคนซึ่งว่าลองดูซิถ้าใครได้อันนี้ตุ๊กตาหมีสีแดงตั้งแต่ปีหกสองต้นเดือนมกราคมเลยต้นปีเลยต้นปีต้นต้นปีหกสองแล้วต้นปีเลยนะคะ ซึ่งว่าลองดูค่อยกำลังใจเสมอมาเราสร้างให้ด้วยแท้จริงจากที่นี้นะคะขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย